สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นเด็กน้อยก่อนเด้อจ้า ลองเบิ่งเห็นลูกกิน คือจั่งว่าเป็นตาแซ่บแท้ เจ๊ฟ้าสิลองลวกเบิ่งก่อนนะ ยำยำจ้า สูตรเด็ดเพิ่นว่าสไปซี่นะคะ โอ้โห ลองดูนะคะ แบบแห้งนะจ๊ะ อันนี้เป็นเส้นใหญ่เหนียวนุ่มนะคะ ซีดแบบไทยๆ เพิ่นว่า ต้ม 5 นาทีแล้วจ้า ต้ม 5 นาทีนะจ๊ะ รับรองว่าน้ำเดือดๆ นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะเอาลงนะคะ ดู โอ้ อันนี้วันนี้ไม่ได้ใช้ไม้เซลฟี่นะคะ ขออนุญาตฉีกใหม่ก่อนนะคะ ก็คือเจ๊ฟ้าจะเอาแบบว่าเดือดๆ เลยนะคะ ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวจะลวกให้ดูค่ะ จ้า เจ๊ฟ้าก็ตักน้ำใส่แล้วนะคะ น้ำก็ฮ้อนฟดป๊อกบอกอยู่นะคะ โอ้โห ฮ้อนคักฮ้อนแน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ โอ้โห ฝุ่น มันฮ้อนคักฮ้อนแน่อีหลีได้ค่ะ อันนี้ก็คือยำยำนะจ๊ะ ยำยำสูตรเด็ดเพิ่นว่า เส้นใหญ่นะคะ ซีดซีดแบบไทยๆ เด้อจ้าเด้อ ลองกินเบิ่งมันสิซีดคือเพิ่นว่าอยู่บ่ล่ะจ้า อ้าวนะคะ เจ๊ฟ้าก็ลองซื้อมาลองกินเบิ่งนะจ๊ะ อันนี้นะคะเนาะ ยำยำจ้า ห่อละ 10 บาทนะคะ ห่อละ 10 บาทจ้า รอสักนิดนะคะ เบิ่งนะคะ เส้นใหญ่เด้อจ้าเด้อ อันนี้เพิ่นบอกว่านี้เส้นมันเหนียวนุ่มนะคะ รสชาติมันสิเป็นจั่งใด เจ๊ฟ้าก็ลวกไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ลวกเรียบร้อยแล้วจ้ะ เห็นบ่คะเนี่ย มาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าสิมาปรุงรสเบิ่ง อ้าว รสมันอยู่ไสล่ะบัดทีนี้เครื่องปรุง ห่วย โอ้ย เครื่องปรุงอยู่ไสล่ะ โอ้ เครื่องปรุงอยู่นี่ เอาใส่กะต่าไว้ก่อนสิอันนั้นออกมานี่ ก่อนสิหิ้วมา อันนี้บ่ อันนี้เขาเอิ้นหยังมัน น้ำมันบ่ มันคือ โอ้ เป็นซอส นี่ อันนี้แหละเนาะ ซอสที่ว่าเฮ็ดให้เป็นสีเข้มข้นนะ แม่นบ่ แม่นบ่ หืม กินเป็นอยู่เด้อ เฮ้ยว่าก็ได้ ผู้เฒ่าก็ได้ บ่แม่นเป็นแต่วัยรุ่นเด้ <laughs> เจ๊ฟ้าเว้านัวหัวม่วนคุณพี่น้องเอ้ยนะคะ หาแต่แนวมาเว้ามาหัวมาจ๋ามาคุยมาโม้นี่แหละนะจ๊ะเนาะ โม้น้อยโม้หลายนะคะ คันแนวโม้หลายๆ ก็หูดังพึ่งออก <laughs> ยิ้มมาตอนนี้จิตแจ่มใสเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋านะคะ อย่าสู่ซีเรียสกับชีวิตเจ้าของนะคะ เฮ็ดมื้อนี้ให้มันดีที่สุด มื้ออื่นนี่เฮาบ่รู้เลยว่ามันสิเป็นอิหยังเกิดขึ้นกับเฮา เฮาบ่จักเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะจ๊ะ อยากกินอีหยังก็ให้ซื้อกินเด้อ อันเงินคำก็สิยัดไว้ในแจเฮือนนั่น อย่าเอาไว้หลายนะคะ ซื้อกินโลด ตายไปบ่ได้กินเด้อพี่น้องจ๋า ได้เนาะ โอ้ย น้ำลายไหล น้ำลายไหล มันสิแซ่บจี๊ดๆ คือเพิ่นว่าอยู่บ่หือนี่ โอ้โห พี่น้องจ๋า ผู้เฒ่ากินเป็นอยู่แล้วจ้ะเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ ผู้เฒ่ากินสิเป็นจั่งใด สิเผ็ดบ่ เผ็ดบ่ ยำยำสูตรเด็ดนะจ๊ะ สูตรแบบว่ากินแล้วนะคะ แสบจี๊ดเข้าไปที่หัวใจนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ กินแล้วติดอกติดใจไปซื้ออีกนะคะ อันนี้นะคะเนาะ ซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้ามีขายนะจ๊ะ นี่ โอ้ย น้ำลายไหล บ่ทันได้กินกับน้ำลายไหลละเจ๊ฟ้าก็ได้ โอ้ย เจ้าแม่นคัก พี่น้อง นี่จ้า นี่ โอ้โห กินได้บ่ เผ็ดบ่น้อ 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 นี่ มา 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 มากินนำกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ รสชาติมันจะเป็นยังไง คอยดูนะจ๊ะ คอยดูนะจ๊ะ นี่จ้ะ ผู้เฒ่าเด้ ผู้เฒ่าสิกินเด้อลูกหลานเด้อ <laughs> อ่ะ กินละ กินให้ไผเบิ่ง บ่ให้เด็กน้อยเบิ่งดอกเนาะ ผู้เฒ่านำกันนี่แหละสิมาเบิ่งกัน <laughs> อันนี้จ้า นี่ นี่ค่ะ ยำยำนะจ๊ะ อย่าลืมนะค่ะเด้อ ยำยำเส้นใหญ่เหนียวนุ่มนะจ๊ะ โอ้ย รสชาติแบบว่าจี๊ดถูกใจ โอ้ย ลูกหลานจะมาพี่สังอันนี้นะ เฮ้อ โอ้ย บ่ทันฮอดคิวเจ้า อย่าเพิ่งมา บ่ทันฮอดคิว บอกแล้วว่าอย่ามา อย่ามา มาเฮ็ดพี่สังลูกหลา อีแม่สิกินอยู่ ลูกชายหลากาบันสิมาเข้ากล้องนำ โอ้ย เข้าบ่ได้ คลิปนี้เข้าบ่ได้ คนละคลิป คลิปนี้คือคลิปกิน อย่ามาเด้อลูกเอ้ย อย่ามาเด้อ อีแม่ยังกินอยู่ บอกแล้วว่าอย่ามา เออ ย่างเลาะๆ แหละๆ แถวนั้นนะคะ ขอกินน้ำหน่อยเด้อจ้ะ มันก็บ่เผ็ดดอกค่ะ ดังอึกเลยค่ะ อันนี้กินบ่แล้วข้าวอะ กินแล้วก็อยากกินข้าวคือเก่า มีแต่เด็กน้อยเขากินเนาะ ผู้เฒ่าคือเฮากินบ่แล้วดอกนะคะ กินมันต้องกินแบบว่าข้าวเหนียวจ้ำแกงหน่อไม้แบบนี้นะคะ เนาะ พี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลี บ่เผ็ดปานใด กะฮู้สึกแสบกระเพาะอยู่ <laughs> ช่วงนี้เป็นกระเพาะค่ะ มีคนกลืนน้ำลายนำเลยเนี่ย กินล่อเพิ่น ไปซื้อมาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ไปซื้อมากินเด้อ โอ้ย เผ็ดอยู่เด้อค่ะเด้อ อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อ มาแล้วตอนแรกว่าบ่เผ็ด แซ่บจ้ะ แซ่บหลาย กินแล้วติดอกติดใจ โอ้ เสียงตั้นถ้วย พี่น้อง เหลือแต่ลายถ้วยจ้ะ โอ้ย เนี่ยผม เห็นบ่ แซ่บค่ะ นี่แหละจ้าพี่น้องจ้า มาม่ายำยำนะคะ ยำยำเส้นใหญ่นะจ๊ะ ฝากไว้ในเด้อจ้า ผู้ใดอยากกินนะคะ อยากกินเผ็ดๆ คือเจ๊ฟ้าเนี่ยนะคะ ไปซื้อเอาเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ยำยำเส้นใหญ่นะคะ เพิ่นบอกว่านุ่มมาก นุ่มอีหลี นุ่มอหลอนะคะ โอ้ย นั่น <coughs> นั่น เห็นบ่ สูตรเด็ดได้พี่น้องจ๋า 10 บาท 10 บาท ลองซื้อมากินลองเบิ่งเด้อแม่ใหญ่จ๋า นะคะ อยากจะกินแบบว่านะคะ อันง่วงนอนนะคะ หาวนอนแบบนี้เนาะ นะคะ โอ้ ตามันสะลึมสะลือ ว่าบ่อยากกินตำบักหุ่ง กินหลายก็สิตาย เจ็บท้องเจ็บไส้ ผู้ลางคนว่าแสบกระเพาะ ไปเอานี่มากินลองมาดู เซาคือกันเด้ เซาอยากนอน ตาแจ้งจ่างป่าง พี่น้องเอ้ย นี่เจ๊ฟ้าก็ตาแจ้งจ่างป่างเลยค่ะ ฝากไว้เด้อจ้า เจ๊ฟ้านะคะ เจ๊ฟ้าเว้านัวหัวม่วนนะคะ อย่าอ่านผิดเด้อ เจ๊ฟ้าเว้านัวหัวม่วน หัวไปอยู่คู่มื้อคู่เว็นนะคะ หัวจนบ่มีแนวสิหัวพุ้นแหละ เว้าก็จนบ่มีแนวสิเว้าพุ้นแหละพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ในคลิปต่อๆไป เพื่อว่าสิกริ๊งกริ๊งกริ๊งหานะคะ มาเตือนให้กับหลายๆผู้หลายๆคน บางคนนี่เพิ่นเห็นละเลื่อนผ่านก่อน อีนายนี่ลาวเว้าเป็นหลาย ผู้ลางคนว่าอย่าพึ่งเด้อจ้าเด้อ ซอยแหน่ ซอยเบิ่งให้แหน่ เห็นว่าก็ได้ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าสิกลับไปหาอย่างแท้แน่นอน หวัดดีค่ะ บ๊ายบายจ้า